ปีนี้ท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภเป็นปีแห่งการหมดหนี้หมดสินหมดภาระทุกข์ต่างๆแล้วต้องมีของมูช่วยเสริมเสริมแล้วรวยฟันธง ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีแห่งความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองจากนี้ไป4 ปีฟันธง ที่ว่ารุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองมันมีเหตุผลครับ ชาวราศีพฤษภที่ผ่านมามันมีวิกฤตคุณแทบจะเอาชีวิตไม่รอดล้มลุกคลุกคลานตีบตันมีปัญหาบางคนโดนคดีความบางคนเสียการเสียงานเหมือนมีชีวิตที่ไปต่อไม่ได้หรืออยู่ข้างหน้าความมาไม่ได้นี่คือปัญหา โดยเฉพาะในปี 2562 63 64 เนี่ยราหูมาทับชะตาราศีมีตำแหน่งเสื่อมกรรมเก่ากระหน่ำซ้ำเติมโอ้หนักแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาดาวเจ้าเรือนการงานก็โคจรเป็นวินาศงานถึงทางตันพระราชดีตัวช่วยก็เป็นวินาศไม่มีใครช่วยมันเหมือนกับเดียวดายอาดูลมันหมดหนทางแต่ในปี 2567 มันเป็นปีที่เปิดดวงชะตาหรือดวงชะตาเปิดและที่สำคัญชีวิตจากนี้เนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยตามเรื่องราวดังนี้ครับ การงาน ชาวราศีพฤษภการงานเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่โดดเด่นนะโดดเด่นที่สุดในรอบ 18 ปีครับเหตุผลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานชาวราศีพฤษภเนี่ยคือราหูโคจรจากเรือนวินาศไปสู่เรือนลาภะเมื่อวันที่ 17 ตุลาและอยู่ไปปีครึ่งพอปี 2568 ราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในรอบ 18 ปีมีครั้งหนึ่งแปลว่าใช่มั่นคงใช่ใช่เลยเงี้ยสำเร็จ เพราะสิ่งที่คุณคิดบนความเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงนะต้องเชนต้องมีอินโนเวชันนวัตกรรมใหม่ idealist มีความคิดที่แปลกใหม่เช่นเคยทำกับคนไทยก็ไปทำกับคนจีนทำกับยุโรปทำกับเอเชียในประเทศอื่นๆเขาเรียก international เพราะราหูเนี่ยเป็นดาวการงานนะมายาบันเทิงเสื้อผ้าอาหารของสายมูหรือจะเป็นเรื่องของต่างประเทศมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จครับแต่มันจะเริ่มต้นประสบความสำเร็จโดดเด่นนับตั้งแต่ 30 เมษายนปี 2567 เป็นต้นไปฟันธงครับ หลังจากนั้นก็จะอยู่ไป 1 ปีตั้งแต่ 30 เมษายนปีนี้ไปถึงเมษายนปีหน้าแล้วบอกแล้วนะว่ามันเริ่มต้นดีตั้งแต่ปีที่แล้วบนความเปลี่ยนแปลงปีนี้ก็เริ่มต้นดีเอาละครับเรื่องงานดีให้มั่นใจกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเรียนรู้เทคโนโลยีภาษานู่นนี่นั่นเพื่อเสริมในสิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีฟันธง เรื่องการเงิน เมื่อการงานดีแล้วสภาพการเงินปีนี้ท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภเป็นปีแห่งการหมดหนี้หมดสินหมดภาระทุกข์ต่างๆฟันธง ท่านจะสามารถตั้งตัวร่ำรวยมีเครดิตที่ดีเนื่องจากว่า 1. ดวงดีเมื่องานดีชีวิตดีมีโอกาสที่ดีบนความเปลี่ยนแปลงย่อมนำมาซึ่งการเงินและรายได้ดีครับข้อที่2นะครับสามารถตั้งตัวร่ำรวยได้คือมันไม่ใช่แค่ตั้งตัวนะตั้งตัวร่ำรวยมั่นคงสำเร็จได้ฟันธง นี่คือภาพรวมส่วนในแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรเนี่ยติดตามดูฟันธงอย่างละเอียดเจาะลึกเป็นรายเดือนใน YouTube นี่แหละหรือ Facebook โหรฟันธงลักษณ์ เรขานิเทศให้ติดตามนะทุกเดือนจะมีคำพยากรณ์เจาะลึกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินให้รู้ว่ามีโอกาสร่ำรวยและโชคดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วต้องมีของมูช่วยเสริมเสริมแล้วรวยเนี่ยโดดเด่นเพราะฉะนั้นแนะนำราศีพฤษภดาวประจำตัวเทพประจำตัวคือพระศุกร์ควรจะมีน้ำหอม เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเมตตามหานิยมและเสน่ห์น้ำหอม12ราศีที่ใช้มวลสารว่านมหามงคลมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมและอุดมไปด้วยทรัพย์ครั้งแรกกริมมิกเซนส์เขาทำหามาไว้ประจำจะใช้ไม่ใช้มีไว้แล้วดีฟันธง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักและครอบครัว ท่านที่ลัคนาราศีพฤษภต้องจำไว้ว่าคนที่คบอยู่แล้วมีเหตุให้มีอันเป็นไปในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาแปลว่าไม่ใช่คู่แท้ถ้ายังอยู่กันได้ก็ต้องประคับประคองกันต่อไปแต่ถ้าเกิดใครโสดไม่มีใครเลยหลังจาก30เมษายนปีนี้ไป1ปีคุณที่เกิดราศีพฤษภจะเจอคู่แท้ประสบพบรักมีโอกาสครองคู่สมหวังดังปรารถนาใครมีครอบครัวแล้วยังไม่มีบุตรมีโอกาสมีบุตรได้สมปรารถนาดังที่ต้องการฟันธง เอาละความรักมีความสุขแล้วนะใครมีครอบครัวอยู่แล้วก็ขอให้เป็นคู่ร่วมสร้างชีวิตเกื้อกูลกิจให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเป็นลำดับครับ ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุใครเกิดราศีพฤษภป่วยเจ็บมีปัญหาอะไรก็ตามทีคุณจะค่อยๆคลายจากความป่วยเจ็บจะเจอหมอดีรักษาตั้งแต่30เมษายนนี้เป็นต้นไปจะมีสุขภาพที่แข็งแรงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเองไม่ต้องกลัวแต่มีอยู่โรคนะโรคระบบการปวดเมื่อยทำร่างกายเนี่ยนะบางทีก็ต้องไปทำกายภาพบำบัดเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือพฤติกรรมที่ไม่ได้ออกกำลังกายออกกำลังกายนะครับเพราะดวงดีแล้วถ้าป่วยหนักๆก็ไปหาหมอคุณหายแน่และที่สำคัญถ้าปวดในยามดึกดื่นหรือมีปัญหาความปวดเมื่อยใช้นี่ครับ SOS f a p a d ติดแน่นแปะง่ายคลายปวดจะปวดต้นคอสะบักจมไหล่ติดต้นขาปวดปวดประจำเดือนปิดท้องน้อยได้หมดเลยไปหาได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วต้องขอให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่าดวงดีแล้วอย่าไปกังวลมันถ้ามีอะไรที่กังวลใจหมอดูตอบเพียงแค่แนวทางในรายละเอียดต้องไปหาเองเช่นดูเรื่องสุขภาพผมว่าสุขภาพดีก็ไป check up ร่างกายเชื่อมั่นได้ว่าถ้าเป็นอะไรจะเจอหมอดีรักษาแล้วจบขอให้หมดทุกข์นี้ในใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูให้ชีวิตปังสักการะพระปางเปิดโลกดวงเปิดแล้วไม่ไหว้พระปางเปิดโลกเป็นไปได้ยังไงคุณต้องไหว้พระปางเปิดโลกหรือพระพุทธลีลา เหมือนที่พระพุทธมณฑลแถวนครปฐมน่ะนะวัดเจ้าอามก็มีพระพุทธปางเปิดโลกพระเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเช่นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงอยุธยาหลวงพ่อพระมงคลบพิตรหลวงพ่อพุทธราชหลวงพ่อพุทธโสธรไปไหว้เป็นสักการะไปเป็นอนุสติธรรมเป็นมงคลขวัญกำลังใจว่าเราระลึกนึกถึงท่านว่าท่านอยู่คู่โลกนี้มายาวนานอธิษฐานแล้วกลับไปประกอบกิจอย่างงอมือเท้าแล้วดี ผมทำแบบนี้มาเช่นเดียวกันจึงแนะนำและที่สำคัญสิ่งที่จะอยู่ติดตัวประจำตนเขาเรียกแขวนประจำตนเนี่ยควรจะมีอะไรนี่อันนี้เลยนี่ราหูดาวมฤตยูโคจรทับลัคนาราศีเกิดมฤตยูเนี่ยคืออะไรไหมความตายการเปลี่ยนแปลงอันที่จริงแล้วไม่ใช่น่ากลัวอย่างนั้นตายจากชีวิตเดิมเช่นตายจากความจนไปสู่ความรวยคุณก็จะมีพระศิวะพระศิวะนาฏราชหรือแหวนมหาเทพพระศิวะพระนารายณ์ที่สถาบันพยากรศาสตร์ได้จัดสร้างแหวนพระศิวะพระนารายณ์หรือแหวนมหาเทพพระหริหระแขวนติดตัวประจำตนสุดยอดสีพึ่งสีปากและพูดเจรจาทำการค้าติดต่อรวยสุดยอดสีพึ่งพระหริหระอนาถบิณฑิกามหาเศรษฐีบูชาแล้วรวยเนี่ยมีไว้ประจำตัวประจำตนเอาละครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นเคล็ดเกร็ดมงคลเสริมหนุนมีแล้วเป็นมงคลแน่นอนฟันธง ต้องขอขอบคุณเมืองโบราณสมุทรปราการ ด้านหลังนี่เป็นบรรยากาศร่วมสมัยไทยจีนเห็นไหมเป็นมหามงคลเอกศิลปะคู่บ้านคู่เมืองที่ท่านควรจะมาเอาละครับโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้ คือเรื่องราวของชาวราศีพฤษภขอให้ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนสร้างแรงบันดาลใจ และดำเนินไปให้สำเร็จดังปรารถนาด้วยวิชาความรู้ของครูที่ให้แก่ข้ามามิได้ปิดบังอำพรางใช้ได้สุจริตชอบธรรมจงน้อมนำไปสู่ความเป็นไปอย่างที่ฟันธงให้สำเร็จทุกประการฟันธงครับ